สำหรับ คลิปนี้ ก็จะพามาเที่ยววัด ที่จังหวัดชลบุรี วัดเขาช่องลม วัดนี้ก็จะ โด่งดังใน เรื่องสายมู ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณหรือที่ ในท้องที่เรียกว่าท่านอ้น ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ก็ มีหลายๆคนที่มากราบไหว้ ขอพร แล้วก็ได้สมดังปรารถนา คลิปนี้สำหรับสายมูที่ ชื่นชอบการขอพรการเสี่ยงโชค วันนี้ก็มาเช้า ก็จะให้ดูบรรยากาศยามเช้า บริเวณรอบๆนะครับสถานที่วัด เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ของวัดเขาช่องลม ที่จะให้ได้ชม ท่านใดที่ ได้มาที่จังหวัดชลบุรีก็ขอแนะนำอีกวัดหนึ่งนะครับคือวัดเขาช่องลมนะครับสำหรับสายมูนะครับวัดนี้ก็จะมีกิจกรรม บ่อย นะครับกิจกรรมทาง ศาสนานะครับ ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมของทางพระพุทธศาสนาวันสำคัญต่างๆก็จะมา ร่วมกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาเช่นวันวิสาขบูชาวันเข้าพรรษาออกพรรษา ต่างๆของ ที่เกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาหรือว่าจะเป็นการ หล่อพระหรือว่าการฉลอง กิจกรรมภายในของวัดเขาช่องลมนะครับก็ขอเชิญ นักท่องเที่ยวสายมูทุกท่านนะครับ มา เที่ยวชมมาขอพรได้ที่วัดเขาช่องลมจังหวัดชลบุรีนะครับ search ดูตาม Google ได้นะครับ สำหรับวัดเขาช่องลมเป็นวัดที่ดังในเรื่อง ท้าวเวสสุวรรณนะครับคือท่านอ้นนะครับที่เรียกกันนะครับ ก็ภายในสถานที่ข้างบนนี้ก็จะมีจุดให้ทำบุญแล้วก็จุดที่ ให้บูชาวัตถุมงคลก็ดีแล้วก็ จุดสำคัญก็คือจุดที่จะ ให้ ทุกท่านได้มากราบไหว้ แล้วก็ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณ ก็ จะเป็น จุด ที่สำคัญก็คือตรงนี้นะครับ ก็ขอฝากนักท่องเที่ยวสายมูนะครับท่านไหนที่ผ่านมาทางจังหวัดชลบุรีก็ สามารถนะครับมาที่วัดเขาช่องลมนะครับเพื่อมาขอพรจากท้าวเวสสุวรรณมีคนถูกรางวัลไป หลายคนแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ สายมูแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การรับชม มาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้นะครับ สำหรับที่เห็นนี่ก็คือมา ขอพรแล้วก็มาแก้นะครับมาแก้บนที่ขอไว้
ก็กดหัวใจให้หน่อย กดแชร์ก็ได้นะครับ ก็เป็นขอบพระคุณมาก
ที่สำเร็จแล้วนะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
นี่คือช่วงสายๆก็
กดหัวใจให้เยอะๆเลยก็ดีนะครับถ้าตื่นเช้าแล้วนะครับ
คนก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ เริ่มมาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นหน้าบันไดทางขึ้นก็จะมีเจ้าฮักนะครับเป็นตัวหนึ่งในภาพยนตร์นะครับ ที่ดังนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นสิงห์และก็ช้างนะครับ ที่ เอาไว้ตกแต่งอย่างสวยงามนะครับเพื่อ จะให้ FC ได้มาถ่ายรูปกันสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่ให้กำลังใจกันตลอดมา